วิถีไทยนะครับน้องเจมรู้จักประเพณีบายสีสู่ขวัญไหมครับ
ไม่รู้จักอะครับ
มีใครรู้จักไหมเอ่ยประเพณีบายสีสู่ขวัญเป็นยังไงพอเคยได้ยินชื่อไหมเคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
เคยได้ยินเราพอจะคุ้นๆไหมครับว่าบายสีสู่ขวัญเป็นยังไง
เหมือนได้ยินแถวๆไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ได้ยินสักทีหนึ่งอ่ะมาครูทอมจะเล่าให้ฟังนะครับประเพณีบายสีสู่ขวัญนะครับก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับด้วยความเชื่อที่ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดมาคนเดียวนะครับแต่ยังมีสิ่งหนึ่งครับที่เป็นนามธรรมเกิดมาด้วยนะครับนั่นก็คือขวัญนะแต่ละคนจะมีขวัญประจำตัวของแต่ละคนนะครับซึ่งขวัญเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่รักษาประคับประคองชีวิตของเราแล้วก็จะติดตามเจ้าของไปทุกหนทุกแห่งเลยการทำพิธีสู่ขวัญเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเชิญขวัญที่หนีหายไปให้เข้ามาอยู่กับตัว
แสดงว่าตัวน้องเจมก็มีขวัญใช่ไหม
อ้าวมีครับทุกคนมีอ่านั่นแหละครับนอกจากจะมีประเพณีบายสีสู่ขวัญคนแล้วนะครับเรายังมีประเพณีบายสีสู่ขวัญข้าวด้วยครับผม
แล้วประเพณีบายสีสู่ขวัญข้าวมันเป็นยังไงอะครับ
อ่าประเพณีสู่ขวัญข้าวนะครับก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งในการบูชาพระแม่โพสพครับซึ่งแม่โพสพนะครับก็คือเทพีแห่งข้าวนั่นเองครับก่อนที่เราจะไถนานะครับชาวนาจะทำพิธีสู่ขวัญพระแม่โพสพให้ลงมาดูแลรักษาต้นข้าวครับผม
โอ้
อ่ะ นี่เมื่อสักครู่นี้นะครับพูดถึงพระแม่โพสพไปแล้วครับ
ครับ
ครูทอมถามง่ายๆเลยครับว่าคำว่าโพสพสะกดอย่างไร
ร่วงแม่โพสพที่ไม่มีทอทงสระอิหรือข้อสองแม่โพสพที่มีทอทงสระอิครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
เคยได้ยิน
เพราะว่าโพหนึ่ง อันหนึ่งอะโพสพแต่อันสองอะเขาเหมือนกับต้นโพอะไรพวก
จะเป็นเออเนาะเป็น
คิดดีๆนะครับคิดดีๆนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
ทีมกอไก่จะตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งเพราะอะไรถึงตอบข้อหนึ่งครับ
เพราะหนูคุ้นคุ้นกับโพสพแบบที่หนึ่งครับแบบที่สองมันเหมือนกับ
ไม่ค่อยคุ้น
ต้นโพอะไรพวกนี้
อ๋อคุ้นแบบที่หนึ่งแบบที่สองนี่เป็นต้นโพนะครับที่เคยเห็นมา ทีมพอนกฮูกครับถ้าทีมพอนกฮูกตอบพอนกฮูกจะตอบว่า
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งเหมือนกันเลยเพราะอะไรครับ
เพราะหมายเลขสองรู้สึกเหมือนจะเป็นต้นโพมากกว่า
คุ้นเหมือนกันเลยนะครับว่าแม่โพสพเป็นหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเนี่ยคือต้นโพนะครับตอบมาแล้วว่าโพสพสะกดโดยใช้สระโอพอพานสอเสือพอพานนะครับคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดครับ
เด็ดนะครับแม่โพสพสะกดแบบนี้นะครับ